วันนี้เราจะไปหาปลากันค่ะ อุปกรณ์การหาปลาพร้อมค่ะ ไปหาปลาเขื่อนน้ำอูนดูซิว่าวันนี้เราจะได้ปลามาเปล่า เราไปดูก่อน เพราะว่า <laughs> ไปค่ะ ออก
ครับ เบ็ดของเรา เวลาผ่านไป ยังมิดซีรีอยู่ว่างั้น รอลุ้น ไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับเบ็ด ส่วนฝั่งทางยอนะครับ ลุ้นระทึกตลอดทุกวินาทีนะครับทางโน้น อาจจะไกลหน่อย นะครับ ไกลๆนู้นแดดก็รู้สึกว่าวันนี้แดดจะแรงนิดนึง ถือว่าเป็นเรื่องดีเหมือนกันเมื่อวานฝนฟ้าคะนอง นะครับลมแรงก็ไม่เหมาะสำหรับการ ยกยอเท่าไหร่นะครับ ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ ครับสำหรับบรรยากาศของเบ็ดของเราวันนี้ ก็ยังเงียบเหมือนเดิมนะครับ สงสัยไส้เดือนเราจะยังไม่ทำงานนะครับ ต้องรอ สักพักก่อนนะฮะ ถึงคุณไส้เดือนจะ ทำงานก็สายๆนั่นแหละคิดว่านะครับ ติดตาม กันไปเรื่อยๆนะครับ มาแล้วครับฝูงนายฮ้อยทมิฬ นี่ก็สมุนมาจากไหนไม่รู้เนี่ยเยอะแยะหมดแล้วครับตอนนี้ อืม เส วิธีไล่มา ครับฝูงนายฮ้อยทมิฬฝูงที่สอง โอ้แถวนี้งัวควายเยอะเนาะ มีแต่คนรวยตัวนี่ อืมเบ็ดเราก็ มีฝูงควายเป็นเพื่อนนะฮะ ก็ลองกองแกงไป อยู่กับฝูงนายฮ้อยทมิฬนี่แหละครับ สมุนก็อะไรเนี่ย เส วิธีไล่หมาของ นะครับ ทางบ้านผมนะครับ ถ้าเรียกบอกไปไปมันจะไม่ไปนะครับมันต้องเสนะฮะ ครับเราก็ได้ย้ายสำนักงานของเรามาตรง ป่าหนามนะครับเนี่ยป่าหนาม ใกล้ตอไม้ใหญ่เนี่ยฮะดูตออะไร แรกนี้ตอเยอะ แต่ดูดูช่องตีดีๆนะครับไม่งั้นได้ได้ตอขึ้นมาแทนปลานะฮะ มาดักหน้าคนยกยอนะยกยออยู่นู้นนะครับ เมื่อกี้ก็ได้อีกแต้มหนึ่ง ยอเกือบขาดว่างั้น อ่ะลุ้นกันต่อไปนะสำหรับเบ็ดของเรา นะครับ อาศัยนั่งเป็นเพื่อนกันว่างั้น นะลุ้นช่วยกันนะครับว่าจะได้หรือเปล่าเบ็ด เอาละครับทางนู้น โป๊ะปะโป๊ะปะแล้วครับทางนู้น อืม ยอเราใช้ผลใช้ได้ใช้การได้ดีอยู่ครับ แต่เบ็ดเรานี่สิ เงียบจีรีเหมือนจุดจีฟังธรรม รอกันต่อไปลุ้น กับยอนู่นแหละฮะ เอาละครับ ได้หนึ่งแต้ม สลับยอ ยอหมานมาก หลายคนอาจจะถามว่าเบ็ดล่ะ เหมือนเดิมครับท่าน มันก็ลองกองแกงใหม่เลยฮะ นายห้อยทมิน โอ้ มีแต่ตัวพีพีเนาะ อุดมสมบูรณ์แท้ๆหญ้ากระได แต่อ่อนซอนคักพะนะ อืม ควายลงแล้วทีนี้อืมสงสัยควายจะกินเบ็ดกูละบาททีเนี้ย เออนอบาทเนี้ยบาทเนี้ยเอาเก็บเบ็ดก่อน มันลุยลงไปแล้ว นู่น มาเป็นฝูงเลยทีนี้ ไม่ไหวจะเคลียร์ และแล้ว เราก็ทำสำเร็จนะครับท่าน ปลาดุกหนึ่งตัวครับโอ้โห หลังจากที่รอมาเนิ่นนาน ประมาณว่าหนึ่งศตวรรษ นะฮะ ถือว่า เป็นอะไรที่ สมกับการรอคอยมาก <laughs> สุดยอดเลย พนักงานยกยอของเราก็ ทยอยเก็บแต้มไปเรื่อยๆ นะครับ ถ้าเป็นการแข่งกีฬานี่ก็คงจะ ห่างกันประมาณสัก สิบต่อหนึ่งนะฮะอืม ไม่ใช่เบ็ดสิบนะฮะ เบ็ดตอนนี้เหลือหนึ่งนะฮะ ยอสิบแล้วนะครับ ไล่ตูดกันไปนะครับ นู่นอยู่ไกลๆนู้นนะครับไม่รู้เห็นหรือเปล่าเนาะ แดดก็แรงมากวันนี้ ติดตามกันไปยาวๆครับวันนี้ บรรยากาศนะครับ ตอนเที่ยงๆวันนี้เมฆ ทางนู้นเยอะหน่อย ดีแต่ไม่มีเข้าฝนเนาะรอดไป ดูฝั่งทางนี้นะครับที่ ลงเบ็ด อากาศสดใสครับดูก้อนเมฆ สวยๆ เดี๋ยวตอนกลับขากลับเดี๋ยวเก็บ พวกจอกพวกนี้ไปให้ปลา ที่บ่อหน่อย งวดก่อนเก็บไปหนึ่งกระสอบนะครับหนึ่งกระสอบ คืนเดียว ทั้งหอยทั้งปลากินเกลี้ยงเหมือนกัน เดี๋ยววันนี้จะเก็บไปอีก โน่น พนักงานยกยออยู่ กลางน้ำนู่นนะฮะ ยก มาเรื่อยๆ เห็นว่าจะยกไปเรื่อยๆจนกว่าจะเมื่อยแล้วก็จะ พักครึ่งชั่วโมงเหมือนกัน รับประทานอาหาร แต่ไม่รู้จะพักตรงไหนยังมองหาที่พักไม่เห็นอยู่ว่างั้น ครับ ชมกันยาวๆนะครับวันนี้ ขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม นะครับรับชมแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กด ติดตามด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ ทำคลิปใหม่ๆลงให้ชม เรื่อยๆนะครับ น่า ยอเรา มานี่แล้วครับ เมื่อกี้โดดออกไปตัวหนึ่ง เหลือสอง อืมเอา เหลือสองเหลือสองปลากระสูบโดดออกไป ปลาอะไรตัวเอง ปลากระสูบเปล่า ปลากระสูบเปล่า โอ้กระสูบหนีไปแล้ว โอ้ เอาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน เออ ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย มาแล้วปลาอะไรน้อนี่
ไม่รู้ เขาเรียกว่าปลา
เกือบขาด ใส่เลยใส่เลย
ปลาอะไรอ่ะ ว่าปลานิลปะกินข้าวกับอันนั้นนะเนาะ
อืม
ปลา ลงไปใส่
เดี๋ยวเช็คดูยอก่อน ครับกำลังเตรียมตัวกลับแล้วนะครับ
กลัวปลาตาย
กลับก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่ครับ โอ้เก็บจอกไปให้ปลาด้วยว่างั้น ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับ จะได้ไม่พลิบจะได้ไม่
กำลังใจให้ด้วยจ้า
จะได้ไม่พลาดแหม แดดมันร้อนพูด ติดติดขัดขัดแล้ว อย่าลืมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ไปเจอกันที่บ้านนะครับไปดูผลงานต่อที่บ้านสวัสดีครับ
ผลงานจ้าผลงานวันนี้ ผลงานวันนี้จ้า
ตัวประมาณกิโลตัวนี้
วันนี้ประมาณสองโลกว่าค่ะ
อืม
ตัวนี้ก็ประมาณสองโล ตัวนี้ก็ประมาณโลกว่าๆค่ะโลประมาณเกือบโลครึ่ง แต่ตัวนี้ไม่รู้กี่กิโลมันหนักมากค่ะประมาณเกือบห้าโลแหละหนักสี่โลประมาณนี้ ปลาเลยไม่รู้ แต่ <laughs> อันนี้ <laughs> สี่ตัวโลค่ะ <laughs> ผลงานหนูนาค่ะ ยอขาดค่ะก็เลยมายอขาดทะลุหมดเลย อย่างเงี้ยเข้าทีสองตัวสามตัว ประมาณสามสี่ตัวโลอันเนี้ย
ฝากเร็วเข้า ฝาก
ฝากช่องหนูนาพาเลาะ
อืม
ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ คลิปนี้จบไว้แค่นี้ก่อนสวัสดีค่ะ